สะอาดกว่าเยอะเลย แต่ว่าถ้าจะให้สะอาดกว่านี้หน่อยมันก็คงจะดี เพราะว่า
ค่ะ
เออนี่มันหน้าร้อนด้วย และตอนนี้พิษสุนัขบ้ามันกำลังแพร่เชื้อเลย ใช่ใช่นี่เราจะต้องเตรียมนะ เตรียมไอ้วัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าเนี่ยให้พร้อมเลย รู้ไหม
วัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า
เออสิ อย่าบอกนะว่าไม่มีจะรายงานให้
เอ้ยมีค่ะ
เออเอาละงั้นไปประจำที่ไป
ค่ะค่ะ
แล้ว
แล้วแล้วเอามาที่ไหนเลยวัคซีนนั่นน่ะ โมเมไปก่อนทว่าดีกว่าถูกด่า
มีคนมาแล้ว มีคนมาแล้ว แล้ว
อ๋อเอาคุณประกอบอะค่ะมาที่นี่ประจำค่ะคุณหมอค่ะนี่ไงคะเจ้าของการดาที่มาตบกันเมื่อวานเนี้ย
อ๋อ อ๋อค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณประกอบค่ะ
ครับผม
เอ่อแล้วไหน คุณ การดาไม่มาด้วยเหรอคะ
อ๋อไม่ได้มาครับคือผมมารับยาฮะ
อ๋ออุ้ยหมอคนเก่าเขาไม่อยู่นะคะแล้วไม่ได้ทิ้งใบสั่งยาไว้อะค่ะ
นี่ก็ไม่เป็นไรนี่ก็ฉันอยู่นี่ไง
อ๋ออ๋อใช่ค่ะใช่
เออ ดิฉันพนิดารักษารอดเสมอยินดีรับใช้ค่ะ เออไม่ทราบว่ามารับยาอะไรคะ
เออยาบำรุงครรภ์ฮะเห็นหมอเขาว่าอย่างนั้นน่ะนะ
อ๋ออ๋ออ๋อบำรุงครรภ์
ค่ะค่ะ
อ๋อกี่เดือนแล้วคะกี่เดือน
เออ เก้าเดือนครับ
ค่ะ
เก้าเดือน
ครับ
โอ้ ตายแล้วหมอฉันอยากเห็นแล้วสิตายแล้วโอ้โหนี่คุณรีบว่างๆพามาหาหมอด้วยนะคะหมออยากเห็นมากเลยแล้วก็มีอะไรที่จะแนะนำดีๆให้คือ
ทำไมคะ อะไรคะ
ทางที่ดีเนี่ยคุณพอคลอดแล้วก็ควรจะตอนซะเลย สิสิคะ เอ๊ะมันอยู่ไหนล่ะไปไหนล่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรคะ
ยา อ่ะนี่ไงคะรับยาซะเลยนะคะ
ขอบคุณครับเออเท่าไหร่ครับเนี่ย
เออ ไม่คิดตังเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าชอบใจมากเลยตรงที่ท้องเก้าเดือนนี่แหละ เออ นี่ คุณสัญญากับหมอได้ไหมคะว่าคุณจะพามาทำคลอดที่นี่
ครับครับ
สัญญา
ครับได้ครับสัญญาครับ
แล้วนี่คุณกลับไปนะคะคุณควรจะหาอาหารเสริมอาหารเสริมพวก วิตามินรสตับรสเนื้อ มีขายทั่วไปค่ะ
ครับครับครับ
นะคะแต่ถ้าไม่แน่ใจนะคะถ้าไม่แน่ใจที่จะไปซื้อเองเนี่ยเย็นนี้คุณพามาหาหมอได้เลยเพราะว่า ไอ้ยาพวกนี้ถ้าเกิดไปซื้อผิดยี่ห้อเข้าเนี่ยคุณรู้ไหมว่าบางทีอาจจะทำให้หูตั้งเกินเหตุ
หูตั้งเกินเหตุ
ใช่ เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวคุณพามาหาหมอเลยแล้วกันนะคะสัญญา
ครับสัญญาครับแล้วเดี๋ยวผมจะพามาหาเลยนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเออรับรองเลยนะคะครอกนี้คุณครอกนี้หมอจะดูแลให้เป็นพิเศษเลยค่ะ
คลอก
ใช้เป็น ฮะ ไม่ไกลแล้วนี่
ค่ะค่ะ
น่ารักด้วย
คุณคุณวันดีค่ะนี่คุณวันดีค่ะ
คุณวันดี นี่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  คุณวันดีนี่หมาหรือคนอะ
คนสิยะหลอน ไปดีกว่า หมาบ้านคุณเหรอชื่อวันดีอ่ะ
ค่ะ เอ่อ
อุ๊ย อุ๊ยหล่อนเป็นใครอ่ะ อุ๊ยแต่งตัว คุณหมอ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดี
อุ๊ยสวัสดีหมอลูกสวัสดีสวัสดีหมอ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดิฉันเป็นหมอใหม่มาประจำที่นี่แทนคุณหมอคนเก่าค่ะ ชื่อพันนิดารักษารอดเสมอค่ะ ยินดีรับใช้นะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
คุณวันดีคะบอกกี่ทีแล้วคะว่าอย่าเอามันมาดิฉันแพ้ขนหมา
เอ๊ะชวี นี่รักจะทำงานแบบนี้นะมันก็ต้องอดทนให้ได้ทุกอย่างสิจ๊ะไม่ว่าจะขนหมาขนแมวขนวัวขนควายหรือแม้กระทั่งขนนกอีมูน
ค่ะ
น่ารักจะตายน่ารักจะตายชื่ออะไรจ๊ะหนู
อุ๊ยมันพูดไม่ได้หรอกค่ะ
อืม
ดิฉันตั้งชื่อให้มันว่าแบ็คเมลค่ะ
ชื่อก็เพราะด้วยนะจ๊ะโอ้โห
ดิฉันมารับยารีดไขมันค่ะ
จะจะรีบไปทำไมคะเพราะว่านี่ก็เออดูสมส่วนดีอยู่แล้วนี่คะ
ก็คุณหมอคนเก่าบอกว่า อ้วนเกินไป ระวังไขมันอุดเส้นเลือดตายก็เลยต้อง ให้ลดอยู่นี่แหละค่ะ
อ๋ออย่างนั้นแสดงว่าเคยอ้วนนะ ไม่ทราบว่าตอนที่น้ำหนักมากที่สุดเนี่ยหนักประมาณสักกี่กิโลคะ
ค่ะ อ๋อ เก้าสิบกิโลค่ะ
เก้าสิบกิโล
ค่ะ
แล้วลดได้เหลือตัวเล็กแค่นี้ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยฉันไม่อยากเชื่อเลย นี่ นี่คุณคุณ คุณ หมอว่านะคะคุณเลิกตัดไอ้ความกังวล ตัดไอ้ความสงสัยความกังวลอะไรทั้งหลายเกี่ยวกับว่าไอ้ไขมันจะอุดเส้นเลือดอะไรแล้วจะขาดใจตายเนี่ยออกไปได้เลยนะคะไม่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาดเลยค่ะคุณ จริง
นะคะหมอ นี่นะคะ ถ้าหมอจะรู้ว่าวันดีน่ะเป็นคนที่เชื่อหมอนะคะคุณหมอคงจะภูมิใจค่ะวันดีนะคะเชื่อคนที่เป็นหมอทุกคนเลยค่ะเชื่อเชื่อค่ะ
โดยเฉพาะหมอดู
สมจิตสมจิต ให้เกียรติกับลูกค้าเราหน่อยสิ
ขอโทษ
เอาใจยาใจยา
เบ็ดเดวเป็นไงเบ็ดเด
เอา
ค่ะยา
ว
เอาเป็นวิตามินดีกว่านะวิตามิน
ค่ะค่ะวิตามิน
เอาวิตามินเม็ดรสไก่
วิตามินเม็ดรสไก่
แหมเล่นพูดพร้อมกันแบบนี้ทำให้หมอลังเลนะ เอาเอาเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยน
ค่ะค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนละ
เอาวิตามินเม็ดรสเนื้ออืม
วิตามินเม็ดรสเนื้อ ค่ะค่ะเดี๋ยวหาให้นะคะ
ทำไมไม่รู้จักไง
ฮะก็รู้จักแต่บะหมี่สำเร็จรูปรสเนื้อรสหมูสับ
จริง ไม่ไหวแย่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะอ๋อนี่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 แหม
มีเหรอคะไหนไหนคะไหน
อ๋อมีค่ะนี่มีอยู่นี่พอดีเลยนะคะคือมันมีติดตัวมาอยู่บ้างแต่ว่าเอารสนี้ไปทานก่อนดีกว่านะคะรสบาร์บีคิวทะเล แต่ว่าเวลาถ้าเอาไปกินแล้วเนี่ยนะคะแล้วเกิดมีอาการขนร่วงหรือชอบตะกุยข้างฝาและพรมเนี่ย แสดงว่าแพ้ยาให้รีบเอามาเปลี่ยนเลยนะคะ รับไปสิคะ
เท่าไหร่คะ
หมอยกให้ หมอไม่คิดราคาเงินเพราะว่าหมอชอบ ชอบที่ว่าหุ่นดี สมส่วน น่ารักแล้วก็รสเก่งค่ะ
เหรอคะ หุ่นดีสมส่วน
น่ารัก
น่ารักรถรถเก่ง
เก่ง
ขอบคุณค่ะคุณหมอ ไปก่อนนะคะเห็นไหมแบ็คเนลเนี่ยเขาหาว่าอ้วนหาว่าอ้วนเห็นไหมเห็นไหมไม่กินเลยเห็นหรือเปล่า
โอ้โห เขาบอกได้ด้วยนะคะ โอ้โหน่ารักซื้อไม่มีอ่ะ ทำไมยาถึงได้ขาด
อุ้ย เออ
ทำไมยาถึงได้ขาดแล้วไม่รู้จักจริงๆเหรอยาเม็ดลดเนื้อ
คือ รู้จักอยู่ค่ะแต่หมด
หมด หมดรีบสั่งมาซะนะไม่อย่างนั้นแล้วฉันจะรายงานให้ผู้อำนวยการทราบแน่ๆอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
หวังว่าบ่ายนี้ฉันคงจะได้เห็นวิตามินเม็ดครบทุกรส พร้อมทั้ง วัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ เอาไงอะ
เปิด Yellow Pages สิแกเร็วเข้าคงหาได้ตามร้านอาหารสัตว์นะหรือไม่ก็ตามฟาร์มต่างๆเอาวะไม่ใช่ว่ามันยังไงยังไงอยู่นะเอาเถอะนะเร็วๆค่ะ
ชาอุย สมจิต สมจิตชวี เอ๊ะอะไรไปทานอาหารกลางวันกันถึงไหนฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอ่ออืมทำบัตรค่ะ
ทำบัตร
ค่ะ
ผม ผมเอ่อนายแพทย์อุดม อุดมสมส่วนนะครับ
อ๋อค่ะขอชื่อสัตว์เลี้ยงนะคะ
ชื่อสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
ชื่อชื่อเจ้ายัปปี้ครับ ยัปปี้
นี่ค่ะพันธุ์ค่ะ
พัน
เออคือเจ้ายัปปี้เนี่ยเป็นสุนัขพันธุ์อะไรคะ
รับพัน ยัปปี้ ยัปปี้เป็นปูม้าครับ ปูม้า
ปูม้าอุ้ยตายแปลกเลี้ยงปูม้า <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงนะคะคือไม่ว่าจะเป็นหมูหมากาไก่กุ้งจนแม้กระทั่งกูปรีรักษาได้หมดเลยค่ะ
คุณคุณอะไรกันคุณ
อ้าวนี่อย่าหัวเราะเยาะนะคะนี่ดิฉันเนี่ยเป็นหมอพันนิดารักษารอดเสมอ <coughs> ยินดีรับใช้นายแพทย์มือหนึ่งค่ะ
สัตวแพทย์
เอาค่ะ
ใช่แง่เลย
ใช่ค่ะ
โอ้ยตายแล้วโอ้ยสัตวแพทย์นี่ต้องมีการเข้าใจอะไรกันผิดแน่ๆเลย เอ๊ะเดี๋ยว เฮ้ย นี่มันก็ถูกนี่หว่า
ถูกแล้วค่ะคุณมาที่เนี่ยถูกแล้วคุณรีบเอาเจ้ายัปปี้มาด่วนเลยนะคะมันอาการหนักหรือเปล่า
อ๋ออาการโอ้ยผมไม่ได้เอามาด้วยหรอกคุณมันกำลังว่ายน้ำอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็ผมอะนะเป็นนายแพทย์คนใหม่ที่ถูกส่งมาประจำที่นี่
เหมือนฉันเลย
เหมือนกันยังไงก็คุณเป็นสัตวแพทย์อะ
คุณก็เป็นสัตวแพทย์เหมือนกันละสิ
ไม่ใช่ผมผมรักษาคนผมรักษาคนผมรักษาคนว่าพูดไม่รู้เรื่องเออเอ๊ะไอ้แผนที่มันก็
นี่ฉันว่านะคะ
เฮ้ย แผนที่มันก็ถูกนี่นะ
ฉันว่าคนเขียนแผนที่เนี่ยเขียนผิดค่ะเพราะว่าที่เนี่ยเขาต้องการหมอใหม่เพียงคนเดียวและดิฉันก็มาแล้วนะคะนี่คุณโทรเช็คไหม
ที่นี่ เอ๊ะเอาไงดี โอ้ยไม่ต้องหรอกครับเสียเวลาโอ้เสียเวลาถ้าไม่ใช่ที่นี่นะผมว่านี่ต้องผมจะลองเดินหาดูใหม่นะครับลองมันคงอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละเดี๋ยวไงก็ขอโทษนะครับที่มารบกวนเวลาขอโทษนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าเข้าคลินิกผิดอีกนะคะ
ครับครับครับ
อะไรอะไร
ลูกลูกเบลอ
ใช่เว้ยสมจิต
อุ้ยคุณหมอ
นี่ไปทานข้าวกลางวันกันถึงไหน
ถึงรังสิตค่ะคือความจริงหนูก็บอกให้หวีเขากินแถวนี้นะคะแต่หวีอ่ะเขาดันอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือลูกเลี้ยงโกฮับอะค่ะ
แย่มากแย่จริงๆแล้วรู้ไหมว่านี่มันกี่โมงแล้วสองโมงเข้าไปแล้ว
สองโมงตายแล้วสองโมงสองโมงสองโมง
อะไร
อุ้ยอุ้ยคือหวีเขาติดละครวิทยุอะค่ะ
อะไรเป็นอะไร โอ้โหโอ้โห
นิยายเรื่องใหม่ด้วยนะคะนิยายเรื่องใหม่เรื่องเจ้าหล่อนคือแพะรับบาปแค่ฟังชื่อนางเอกก็น่าสงสารแล้วนะคะ
โอ้โหเอา อ๋ออ๋ออ๋อนี่ดีนะว่ามันมีชื่อแพะอยู่ด้วยเอออนุญาตให้ฟังฟัง
คุณหมอนี่ท่าทางรักสัตว์ดีนะคะ
อุ้ยรักมากด้วยไม่งั้นจะมาเป็นหมอเหรอ
เหรอคะ อ๋อ คุณหมอฟังสิคะแล้วจะติดได้เข้ามาแล้วค่ะนี่ค่ะ
ที่นี่นปยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองสี่ศูนย์เจ็ด เมกะเฮิรตซ์ก่อนที่ท่านจะได้พบละครวิทยุจากคณะวันหลีซิงเซินในเรื่องเจ้าหล่อนคือแพะรับบาปทางสถานีขอเสนอข่าวด่วนพิเศษเมื่อเวลาบ่ายโมงวันนี้ได้เกิดเหตุการณ์ปล้นธนาคารขึ้นคนร้ายสองคนเข้าปล้นแต่ไม่ทันปล้นเสร็จกองกำลังตำรวจก็เข้าล้อมและจับกุมแต่ไม่ทันจับกุมเสร็จคนร้ายหนึ่งในสองก็ยิงต่อสู้แหวกวงล้อมของตำรวจออกไปแต่ไม่ทันแหวกวงล้อมเสร็จคนร้ายคนหนึ่งถูกยิงเข้านี่หัวไหล่ขวาเกือบเสร็จแต่ในที่สุดทั้งสองก็หนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปได้ขอให้ประชาชนที่พบเห็นสองคนร้ายแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจด่วนและระวังอันตรายด้วยเสร็จการเสนอข่าวช่วงต่อไปพบกับละครวิทยุคณะวันหลีซิงเซินได้เลย
โอ้ย อ้าวคุณวันดี สวัสดีฉันแบทแมนเอ้ย
คุณหมอกำลังทำอะไรอยู่คะ
เออคุณหมอเขากำลังฟังละครวิทยุอะค่ะ
บ้านะสมจิต ทำไมคะคุณวันดี คะ นั่งค่ะนั่ง
ขนร่วงอ่ะ
ไม่ไม่เห็นร่วงตรงไหนนี่คะ
เปิดให้ดูตรงนี้ไม่ได้อ่ะ เออเข้าไปเปิดดูข้างในได้ไหมคะ ตรงนี้ ตรงเนี้ย
โอ้โห ปกติ
หมอดูสิคะ
ค่ะค่ะค่ะ
เล็บ
ทำไมคะ
อ๋อเล็บเล็บเล็บยาวไปจริงๆค่ะยาวไปจริงๆเดี๋ยวหมอตัดให้
ไม่ได้ให้ตัดเล็บหมานะคะ ดิฉันหมายถึงว่า ให้ดูว่ามันเป็นโรคอะไรกันแน่ เป็นโรคมนุษย์หมาป่าหรือเปล่า แล้วมันก็เห่าด้วย
โอ้โห มันก็ธรรมดาค่ะมันก็ต้องเห่านะแบทแมนเนอะ
เด็กแนวเห่านะมันปกติ แต่อีฉันกำลังเห่าค่ะ เฮ้ย ยังไม่พอนะคะอีตอนนั่งแท็กซี่มาน่ะตะกุยหัวแท็กซี่ เลย โดยเฉพาะคิดว่าหัวเขาเป็นพรมอย่างเงี้ยแพ้ยาที่หมอให้หรือเปล่าคะ
เออเออคุณขาคุณวันดีทานยาที่คุณหมอให้ไปแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ ทานยาที่หมอให้ไปอะค่ะ
ค่ะเออนี่คุณคุณหมายความว่าคุณทานเข้าไปจริงๆเหรอคะ
เข้าสิ
โอ้ย ตายตายแล้ว นี่คุณคุณรู้ไหมว่ายานั่นน่ะคือฉันให้มันเป็นยาของ
ครับสวัสดีครับหมอครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ระวัง
เออ
มันยาวกันทุกวันแล้วขนมันจะงอกขึ้นมา
ประกอบที่นี่รีบมาค่ะ
อ๋อพอดีผมเลิกงานเร็ววันนี้ก็เลยรีบมาเลยฮะก็สัญญาคุณหมอว่านี่ฮะ
ค่ะค่ะเออแล้วเออคุณการดาไม่มาด้วยเหรอคะ
ก็นี่ไงครับปันดา
คุณนี่คุณพูดตลก ไปเอาการดาเปรียบเทียบกับคุณผู้หญิงคนนี้
ก็ก็ผู้หญิงคนนี้ไงครับการดาเธอเป็นเมียผมฮะเห็นคุณหมอบอกว่าอยากเห็นตัวจริงให้พามาผมก็พามาให้ดูแล้วนี่ฮะแล้วเธอก็กินไอ้วิตามินไอ้ทะเลอะไรรสบาร์บีคิวของคุณหมอไปแล้วด้วยฮะแล้วแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเธอจะแพ้ยานะครับ
จริงเหรอ
อุ้ยจริงสิคะก็นี่นะคะสองคนเนี่ยเขาเป็นผัวเมียกันนี่นะคะที่วันก่อนมาตบกันที่นี่ไง
ค่ะดิฉันเป็นเมียคุณประกอบแต่แต่ไอ้จะตบกันน่ะมันก็ไม่ได้เป็นหนักหัวใครนี่คะ
จ้ะ
แล้วแต่ถ้าคุณหมอไม่เชื่อนะคะนี่จะดูทะเบียนสมรสไหมคะฉันมี เอ๊ะแต่ประกอบ เธอไปอ่อยอะไรหมอไว้หรือเปล่า
เปล่าจ้ะ
เร่งๆให้ฉันรีบมาสงสัยจะรีบมาเองละสิ
จ้ะเอ้ยเปล่า
อ๋อเห็นฉันท้องละสิเลยคิดจะอ่อยหมอใช่ไหม
เปล่า
อย่าชนะ แม่ตบหูกระจายเลย
ใจเย็นค่ะใจเย็นใจเย็น ใจเย็นค่ะใจเย็น เมื่อกี้นี้ได้ยินเสียงคุณคำรามคำรามคล้าย
คล้ายอะไรคะ
เออเปล่าเปล่าเปล่า
ยาค่ะยาค่ะ
เปล่าค่ะคือว่าอย่างนี้นะคะคือที่ดิฉันถามเมื่อกี้เนี่ยว่าแบบจริงหรือเปล่าเนี่ยดิฉันหมายถึงว่าเออคุณกินยาที่ดิฉันให้ไปเนี่ยจริงหรือเปล่า
ค่ะ
คุณประกอบให้เธอกินวิตามินรสบาร์บีคิวทะเลเหรอ
ใช่ก็ผมให้เธอกินไปแล้วแล้ว เธอก็มีอาการเหมือนกับแพ้ยาเธอคำรามแล้วแล้ว แถมแถมเออ
แถมแถมอะไรคะ
แถม หูตั้ง นี่นี่กันดาเธอเอาหูให้หมอดูดิ
นี่ค่ะ
หัวบ็อกเซอร์เลย ตายตาย หมออุดม หมออุดม
คุณหมอคะเร็วค่ะเร็วค่ะคุณหมอคะทำไมนี่ค่ะเปิดตัวนางเอกแล้ว มีเสียงแพะนำด้วยนางเอกเป็นคนเลี้ยงแพะจนและน่าสงสาร
บ้านะ
หมอครับเมียผมคำรามไปแล้วครับคุณนะครับ
ไม่อย่า
เออเออ
เออ เธอ
เออ
ตอนมาเนี่ยเธอเออเล็บเออ
รับเล็บกับกระดาน
ใช่ฮะใช่ใช่
อุ้ยโอ้
เหมือนฉันเลย
อย่าอยู่ใกล้กัน
นี่ฉันว่านะมันต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันยกใหญ่แล้วเนี่ยแต่ไม่ใช่พวกคุณเป็นฉันเองฉันเอง โอ้ ชีพยืนยาวคลินิก ตาย โอ้ย
หมอช่วยด้วยครับเขาเขาคำรามใหญ่แล้วครับ
ไว้ไว้
ช่วยด้วย
ไว้ไว้จะเข้าไว้คุณหมอค่ะคุณจะคลอดค่ะ
นี่นี่นี่คุณคุณคุณ คุณวันนี้ เออหมอมีความจริงที่จะบอกให้ฟังนะหมอมีความจริงคือว่าคือ หมอนายแพทย์อุดมนายแพทย์อุดมเออคืออย่างนี้คือหมอเนี่ยจริงๆแล้วหมอหมอเป็น
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย ที่นี่ คลินิกหรือเปล่า อ๋อถ้าใช่คลินิกแล้วก็ ช่วยเพื่อนผมด้วยครับเพื่อนผมถูกยิง คุณหมอใช่ไหม ช่วยทีครับช่วยเพื่อนผมด้วย
เออช่วยไม่ได้ไม่ได้
ช่วยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ช่วยไม่ได้ ถ้าช่วยไม่ได้ก็ตายมันได้หมด
สองจสองโจรปล้นธนาคาร
โจร